สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่คือวัดสุวรรณภูมินะครับ เป็นวัดที่สร้างใหม่ วัดนี้จะตั้งอยู่ ถนนจระเข้น้อยซอย 8 ถ้าท่านมาจากลาดกระบังก็ต้องวิ่งเข้าซอยลาดกระบัง 54/4 แล้วก็วิ่งตรงมาเรื่อยๆ มาถึงแยก 8 จระเข้แยก 8 ก็เลี้ยวขวาเข้ามา แล้วก็วิ่งตรงมาเรื่อยๆ วัดจะอยู่ทางขวามือนะครับ มองเห็นได้ชัด มองเข้าไปก็เห็นวัด สูงสง่าผ่าเผย มองเห็นชัดเจน ครับ วัดนี้ก็สวยงามมากครับ อากาศก็สดชื่น ทิวทัศน์รอบๆบริเวณ ด้านข้างก็สวยงาม ทิวทัศน์สวยงาม อากาศดี บรรยากาศก็ดี เหมาะสำหรับมา ทำบุญไหว้พระ นั่งสมาธิ สงบสติอารมณ์ เงียบสงบดีครับ ถ้าใครสนใจก็มาเที่ยวได้นะครับ วิ่งเข้ามารถก็ไม่ติด วิ่งเข้ามาสบายๆ มาเที่ยววันหยุดเสาร์อาทิตย์ ทิวทัศน์ รอบบริเวณวัดก็จะมี เต็มไปด้วย ทุ่งนาผักกระเฉด ชาวบ้านต้องปลูกผักกระเฉดรอบข้างวัดเลย ผักกระเฉดน่ากินมากครับ อากาศดี บรรยากาศดี ผักกระเฉดสีเขียวน่ากิน ท่านผู้ชมถ้าสนใจก็มาเที่ยวได้นะครับ ไม่ใกล้ไม่ไกล อยู่ใกล้ๆสนามบินสุวรรณภูมิ ครับ สวัสดีนะครับ